สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้อากาศดีไปวิ่งกันกับรองเท้าวิ่งกายภาพ ตีนะครับ น้องที่วิ่งด้วยกันนะฮะ ถามมาพี่หารองเท้าวิ่งกายภาพให้หน่อย เดี๋ยวมาดูนะครับ รองเท้าวิ่งกายภาพคือคู่ไหนอะไรยังไง สวัสดีครับ ยี่สิบเอ็ด กิโลนะครับ วันนี้ฮาล์ฟมาราธอนเลยนะครับ แล้วก็ ต้องขอบคุณด้วยนะครับ คุณเดียนะฮะ Diver Energy Gel นะครับ วิ่งเสร็จนะฮะ ผมจะใช้เนี่ยฮะตัวใหญ่เนี่ยนะครับนะฮะ สามร้อย แคลอรี่เลยนะฮะ วันนี้วิ่งยาวนะครับ เลยต้องจัดหน่อยนะครับ อันนี้รสสับปะรดนะครับ ก็มี Mixed Fruit ครับ ที่ผมโปรดปรานนะครับ ขออนุญาต อืม ยี่สิบเอ็ด กิโล Hoka One One Bondi เจ็ด รองเท้าที่ เอ่อ เอาเป็นว่ามีถามกันมาเหมือนกันนะครับ เอ่อ รองเท้าฟื้นฟู รองเท้า Recovery นะครับ แต่ผมขออนุญาตใช้ศัพท์ของตีนะฮะ น้องที่วิ่งด้วยกันนะครับ พี่ แนะนำรองเท้ากายภาพ นี่เลยครับ ก็เป็นหนึ่งในรองเท้าที่ เอ่อ เรียกว่าเขาเรียกว่า maximalize นะครับ ก็คือเนื่องจากว่าส้น จะหนานะครับ และรองเท้าคู่นี้เนี่ย เอ่อ เท่าที่ดูมาเนี่ยนะครับ Bondi เนี่ยจะเป็นรองเท้าที่ ใหญ่ที่สุดนะครับ เรียกได้ว่าบึก ที่สุดนะฮะในบรรดารองเท้าวิ่งนะครับ เหมาะกับใครนะฮะ อย่างแรก แน่นอนครับ คนตัวใหญ่ คนวิ่งช้า นะครับ อย่างผมนะฮะทั้งสองข้อเลยตอนนี้ถอดเฝือกมานะครับกลับมาวิ่งนะครับก็ต้องหารองเท้าที่มี ฟูกแน่นหนาหน่อยนะครับเพราะว่าคุณหมอก็ยังเป็นห่วงอยู่นะครับก็บอกว่าให้พยายามหารองเท้าที่ support หน่อยนะฮะเพราะว่ายัง ยังไม่อยากให้ลง เท้าแบบเต็มที่ตอนนี้คืออาจจะกลับไป heel strike ด้วยนะครับ รองเท้านะฮะ Maximalize นะครับคู่นี้นะครับ drop นะฮะสี่นะครับ drop สี่นะครับข้างหลังสามสิบสามนะครับ ข้างหน้ายี่สิบเก้านะครับเป็นรองเท้าที่หนักพอสมควรเลยนะฮะสามร้อยกว่ากรัมนะครับเดี๋ยวผมลงไว้ให้นี่นะครับนะฮะ ใครที่เป็นสายขาแรง ต้องการความเร็ว ข้ามบล็อกนี้ไปเลยครับเพราะว่า รองเท้าคู่นี้ ไม่เหมาะที่จะทำความเร็วอย่างยิ่งนะครับ เอาไว้วิ่ง recovery เอาไว้วิ่งยาววิ่งชิวๆนะครับสำหรับใครที่ ลดน้ำหนัก ออกกำลังกายนะฮะหันมา ดูแลสุขภาพใหม่ๆนะครับโดยเฉพาะวิ่ง แนะนำเลยครับ Hoka One One Bondi เจ็ดนะครับ ผมนี่สนใจ Bondi มาตั้งแต่สมัยนู้นเลยก่อนที่ผมจะ มาวิ่งมาอะไรจริงๆจังๆนะครับ คือตอนนั้นเนี่ยตัวใหญ่มาก นี่นะฮะ ภาพเก่าๆทบทวนนะครับแล้วตอนนี้ก็คือพยายามเตือนตัวเองว่าพยายามอย่ากลับไปตรงนั้นเด็ดขาดนะครับ ตัวใหญ่ ทีนี้พอมาวิ่งนะครับ ก็เริ่มศึกษาหารองเท้านะฮะก็ไปได้ ไปได้ Nimbus มา Nimbus สิบเก้านะครับ ก็เป็นรองเท้า neutral นะฮะนะครับ ตอนนั้นก็จะมีให้เลือก Kayano นะฮะแล้วก็ Nimbus ที่เรารู้จักกันเนี่ยนะครับนะฮะส่วนใหญ่ก็เป็น เอซิกส์ นะครับ ผมก็ไปได้ Nike Free Run มาตอนนั้นเอาไว้เดินเอาไว้เล่นในไว้ออกกำลังกายในยิมแต่ทีนี้พอเราจะมาวิ่ง นะฮะ ก็เริ่มศึกษาแล้วก็ได้เห็นรองเท้าเนี่ยนะครับตอนนั้นรู้สึกจะเป็น Bondi สี่ Bondi สี่ Bondi ห้า ทีนี้ตอนนั้นเนี่ยน้ำหนักมันเริ่มลดลงแล้ว เรา เอ๊ะมันมันข้ามมันข้ามไปตรงนั้นแหละ แล้วก็เลยบอกว่ามาใส่ดูมันคงไม่เหมาะแน่เลยเพราะมันดูมันเหมือนเรือนะครับเหมือนเรือเหมือนรองเท้าที่ใหญ่มากๆนะครับถ้าเทียบกับรถก็เหมือน S Class นะครับรถเบนซ์ S Class เลยนะครับใหญ่ใหญ่จริงๆนะฮะแล้วก็ ดูนี่นะครับ ก็มาดู upper เขานะฮะรุ่นนี้เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเยอะเลยนะฮะ upper เนี่ยรู้สึกมีหลายชั้นพอสมควรนะฮะเดี๋ยวผมจะมารีวิวละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับผมชอบ ตรงลวดลายนะฮะลวดลาย Bondi เจ็ดเนี่ยนะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเทียบกับหกเนี่ยไม่มีอะไรแตกต่างกันมากนะครับแต่เพียงแต่ว่า เรื่องของการระบายคู่นี้นะครับ จะดีกว่าผมไปลองหกมานะฮะแต่ว่าบังเอิญไม่มีไซส์นะฮะผมไปผมไปได้สิบเอ็ดมานะครับจะ บีบนะฮะแล้วหาไม่ได้เลยสิบสองนะครับคู่นี้ ยู เอส สิบสองนะครับนะฮะลงให้ดูนี่นะครับ ยู เอส สิบสองนะฮะ ผมเผื่อไว้เพราะว่า ไม่อยากบีบรัดแน่นนะฮะต้องป้องกัน กระดูกเท้าที่แตกนะฮะตอนนี้ก็คือพยายาม save ตัวเองหาอุปกรณ์นะครับก็ใครที่บาดเจ็บแล้วกำลังกลับมาวิ่งกลับมาออกกำลังกายเนี่ยก็ ดูได้นะครับผมก็เป็นหนูทดลองให้เนี่ยนะครับนะฮะกระดูกเท้าแตกมา ตอนนี้ก็ พยายาม กลับมานะฮะผมเน้นตอนนี้คือขอซ้อม endurance ก่อนก็แล้วกันนะครับเอาให้มัน ยืนระยะให้ได้นะครับแล้วก็มีเวลาเนี่ยเตรียมตัวจะไปบุรีรัมย์นะฮะ ก็คู่นี้นะครับก็เป็นหนึ่งใน Maximalize Shoe นะครับ ที่ที่ผมได้มาคู่นี้ก็คือผมซื้อด้วยสตังค์ผมเองนะฮะก็รอลดราคาครับไม่ต้องไปอินเทรนอะไรกับเขามากนะฮะ Super Sport ครับคู่นี้ก็ตอนนี้รู้สึก สามพัน กว่าบาทนะครับ ก็ได้มานะครับคู่กับ Skechers นะครับ Max Cushion Elite นะครับเดี๋ยวจะมาเทียบกันนะฮะแล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีอีกสักคู่สองคู่นะครับมาเทียบให้ดูกันนะครับว่าใส่แล้วเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับแล้วก็ไปเลือกเอาเองนะฮะเป็นช่วงนะครับที่ผม ทำเกี่ยวกับ Maximalist Shoe นะครับรองเท้า ไว้สำหรับเหมาะกับใครที่ วิ่งช้า ไม่ได้เน้นทำเวลาไม่ได้เน้นทำความเร็วนะครับ ออกกำลังกาย มีความสุขนะฮะเพื่อสุขภาพนะครับ Hoka One One Bondi เจ็ดนะครับคู่นี้นะฮะ อย่างที่บอกนะครับผมชอบ upper เขานะฮะลวดลายใหม่นะครับแล้วก็ข้างบนเนี่ยเป็น mesh ผสมกับ knit นะฮะ หลายชั้นทีเดียวเลยนะครับแล้วก็มี overlay ค่อนข้าง เยอะหน่อยนะครับนะฮะ ชอบตรง heel cuff ด้วยนะครับ heel cuff heel collar เขาเนี่ยนะครับ มีนวมบุนะฮะล็อกดีมากๆเลยคู่นี้นะครับและ ที่สำคัญก็คือตัวโฟม ใครจำได้สโลแกนเขาเนี่ย marshmallow เลยนะฮะ นุ่มจริงๆครับนุ่มนะฮะยิ่งแต่ตรงนี้นิดหนึ่งนะฮะก็คือผมวิ่งเช้าเนี่ยนะครับ เช้าเนี่ยสิบแปดองศานะครับออกไปช่วงแรกๆเนี่ยจะ firm หน่อยแต่พออากาศเริ่มร้อนเนี่ยแล้วแล้ว พอความร้อนได้ที่แล้วเนี่ยนะฮะเจ้าโฟมเนี่ยนะครับโฟม อี วี เอ เขาเนี่ย นะฮะ ตอบสนองได้ดีมากเลย เหมือนกับว่าทำงาน คือคืออุณหภูมิเนี่ยมีส่วนนะครับกับกับ อี วี เอ ซึ่งหนานะฮะ เรื่องความ flex นะฮะไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับอันนี้ไม่ไม่ไม่ flex เลยนะฮะนะครับเพราะฉะนั้น เหมาะกับไปเรื่อยๆสบายๆนะครับโฟม อี วี เอ อย่างที่บอกนะฮะนุ่มนะครับแล้วก็ผมไม่แน่ใจว่ามี Memory Foam เหมือนกับ Skechers หรือเปล่านะฮะ แล้วก็ขออนุญาตนะฮะ Outsole นะครับก็เป็นแบบฉบับของของ ของ Hoka เขานะฮะนะครับก็จะเป็น เป็นยางให้มานะครับนะฮะ นะครับ แล้วก็จะเป็นห่วงนิดนึงก็ความทนทานเนี่ยนะครับเพราะว่าผมวิ่งไปวันนี้แค่ยี่สิบเอ็ดกิโลนะฮะไอ้เจ้า ตรง นี้นะฮะ เริ่มเริ่มจะไปแล้วนะฮะ นะครับ นะฮะให้ดูให้ดูนี่เพิ่งยี่สิบเอ็ดกิโลแรกเองนะฮะ นะครับเป็นโฟมนะฮะตรงนี้นะฮะตรงกลางเนี่ยคู่นี้นะครับข้อดีนะฮะข้อดีมากๆเลยก็คือ ให้ลงตั้งแต่ midfoot ยัน ยัน heel เลยนะฮะตั้งแต่ midfoot ยันยัน ส้นเลย ใครวิ่งเอาส้นลงนะฮะดีมากเลยนะครับนุ่ม นะฮะเด้ง เด้งดึงดึงดีแล้วก็แน่นอนครับ Meta Rocker เขานะฮะ นะครับตัวโยกนะฮะส่งนะครับ ส่วนลิ้นนะฮะลิ้นก็เป็นธรรมดาหนานะครับไม่ต้องอะไรมากกับรองเท้าพวกพวกสายชิลนะฮะก็แต่ดีฮะ ล็อกสนิทเลย นะครับล็อกสนิทไม่มีดิ้นนะฮะแล้วก็เชือกให้มา เหลือเฟือนะฮะรองเท้า รุ่นใหม่ๆนี่นะครับ ก็วันนี้นะฮะวิ่งยี่สิบเอ็ดกิโลนะครับกับ Hoka One One Bondi เจ็ดนะครับขออนุญาตนะฮะเติมเติมพลังอีกรอบนะครับ เริ่ม เริ่มสั่น <laughs> อืม เป็นช่วงเช้าที่อากาศดีนะฮะแล้วก็พยายาม อย่างที่บอกนะครับพยายามเก็บระยะ endurance เน้น endurance เป็นรองเท้าเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ก็ ใครที่ ขาแรงนะฮะอย่างตีนะครับนะฮะก็ตอนนี้ก็ฝึก เข้าคอร์ดนะครับ เพจสี่เพจห้าเนี่ยนะครับแช่ฮาล์ฟมาราธอนเนี่ยนะครับ ล้าๆมาวิ่งคาร์บอนซ้อมคาร์บอนนานๆมันก็ไม่ดีนะครับเราก็มา เรียกว่ากายภาพเท้าหรือ เรามาสปาเท้ากันนะสปาเท้ากันด้วย Hoka One One Bondi นะครับวิ่งช้าๆวิ่ง pace หก pace เจ็ดสบายๆนะครับ ไม่ต้องไป เร่งอะไรมากนะฮะก็ถือว่าพักเท้าเรา นะครับ ก็เป็นทางเลือกนะฮะที่มานำเสนอให้นะครับรองเท้าคู่นี้นะครับแล้วก็ หวังว่าเดี๋ยวจะมี Maximalist นะครับ ตามมาอีกนะครับแล้วช่วงนี้ก็ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับนะฮะโควิดนะฮะไม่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 ใช่เล่นๆนะฮะก็อย่าลืมนะฮะใส่แมสนะครับแอลกอฮอล์นะครับ อยู่ห่างไกล ที่ คนเยอะๆนะครับ ก็วันนี้นะครับ มาสปาเท้าหรือมากายภาพเท้ากันกับ Hoka One One Bondi เจ็ด ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะฮะอย่าลืมนะฮะกด subscribe กดไลค์กดกระดิ่งนะฮะอ๋อนิดนึงนะครับ คลิปที่แล้วเนี่ยนะฮะก็พยายามทำอะไรที่มันหลากหลายหน่อยนะครับไม่ใช่ไปจำเจอยู่แต่อย่างนี้นะฮะก็ต้องขออภัยเรื่องของไมค์เรื่องของเสียงผมก็บอกไปแล้วในคลิปนั้นนะครับแล้วแดดก็ไม่ได้เปรี้ยงร้อนนะครับนักวิ่งมันกลัวแดดนะครับนะฮะวิ่งอุลตร้านี่กลางแดดเลยนะฮะนะครับแล้วก็วิ่งมาราธอนเนี่ยนะครับอย่างอย่างผมเนี่ยจบเนี่ยนะฮะสับห้าเนี่ยนะครับใครไม่รู้เนี่ยนะฮะไอ้ช่วงไอ้ไอ้ตอนเช้าเช้าสายๆเนี่ยนั่นแหละครับนะฮะเราจะมาบ่นว่าร้อนมันไม่ใช่ครับนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วผมตีกอล์ฟด้วยเพราะฉะนั้นแดด ไม่ใช่อะไรที่ น่ากลัวเลยเลยนะครับเพราะฉะนั้น นะฮะใครที่ออกกำลังกายใครที่เป็นสาย ฟิตเนสเนี่ยก็จะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับไม่กลัวแดดครับกลัวอย่างเดียวครับฟ้าเนี่ยเปรี้ยงมาเนี่ยจบเลยนะครับก็ ฝากไว้นิดนึงนะฮะก็เป็น ไอเดียนะฮะไอเดียที่แบบเออเราทำข้างนอกลองดูนะฮะก็เป็นลองดู try and error ไปนะครับมุมนั้นคงไม่ได้แล้วล่ะนะฮะสถานที่ตรงนั้นนะครับแต่อยากพอดีอยากให้เห็น background ของของ ศาลเจ้าพ่อนะครับศาลเจ้าพ่อแล้ววันนั้นเนี่ยบังเอิญคนเยอะด้วยนะฮะคนมาไหว้แล้วก็ เป็นวันตรุษจีนนะครับเขาก็มาถ่ายรูปมาอะไรกันเราก็พยายามหามุมที่แบบเออไกลคนหน่อยนะครับตรงนั้นนี่มันบังเอิญ บังเอิญมันได้ตรงนั้นนะฮะแต่ถ้าไม่เข้าหูเข้าตาใครก็นั่นแหละครับก็ขออภัยด้วยนะฮะมันก็เป็น เราเราพยายามคิดไม่เหมือน คนอื่นเขานะฮะเราพยายามทำอะไรที่มันหลากหลายนะฮะคิดนอกกรอบนะครับ เรามองที่เนื้อหาดีกว่าเราดูที่คอนเทนต์ก่อนดีกว่านะครับก็ไอเรื่องของเอ่อเสียงรถเสียงอะไรก็มันก็ช่วยอะไรไม่ได้อยู่แล้วครับนะฮะมันเป็น factor นะมันเป็น factor ที่เราเลี่ยงไม่ได้แต่ยังไงก็เราอยู่ที่คอนเทนต์ของณตอนนั้นนะครับก็คือลีหนิงนะฮะก็พยายามนำเสนอลีหนิงนะครับเดี๋ยวลีหนิงครบ ร้อยกิโลค่อยมาพบกับเขาอีกรอบหนึ่งนะครับวันนี้อ้าวลาจริงๆแหละนะครับอย่าลืมไลค์ กระดิ่ง subscribe สวัสดีครับ